วันนี้เป็นการแนะนำตัวนักเตะใหม่ทั้งหมด เก้า คนของสโมสรซัปโปโร
ครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับเจ
ก็ ก็ตื่นเต้นครับ ก็ได้เจอกับ เอ่อ เพื่อน ๆ นะครับในทีมที่แบบเขาเพิ่งซื้อมา อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ได้รู้จักกับทุกคนครับ แต่คือ <tsk> ชื่อญี่ปุ่นเนี่ยจำยากครับ คือมันต้องใช้เวลาจำนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีเขาพูดเร็วเราก็จำไม่ได้
อา
อย่างเงี้ย
อะฮะ
ก็ต้องค่อย ๆ แบบศึกษาชื่อเพื่อนร่วมทีม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เกร็งไหมครับตอนแถลงข่าว
ก็ค่อนข้างเกร็งครับผม แต่ก็พูดไม่มีผิดครับ
อา ครับผม นักข่าวที่นี่ส่วนใหญ่คำถามที่เขาถามคืออะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่เกี่ยวกับฟุตบอลหมดเลย คือคุณคาดหวังอะไรกับสโมสร
อืม
แล้วคุณมาเนี่ย
อืม
คุณถนัดความพิเศษของคุณน่ะคืออะไร และคุณมีเป้าหมายจะช่วยสโมสรยังไง
อืม
และคือคุณมาฮอกไกโดเนี่ย
อืม
คุณรู้สึกยังไง อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ ดูบุคลิกของนักเตะเขาจะดูขึงขัง
ขึงขัง ขึม
จริงจัง
ๆ ต่างจากผมมากเลยครับ คำว่าขึงขังนี่น้อยครับ ออกแนวจะเฮฮา
อา ครับ
มากกว่าครับผม
เราก็เป็นตัวเราดีกว่านะครับ
เราเป็นตัวของตัวเองครับ แต่ในสนามเรา
อาใช่
ก็ ทำให้เขาแบบเห็น พิสูจน์ให้เขารู้จักเรา
อืม
ให้ได้ครับ ให้เขาเชื่อใจเรา
ครับ ย้อนกลับไปถามช่วงเช้าที่ได้ไปคลับเฮาส์อีกครั้งหนึ่ง ไปเจอโค้ช
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
โคชก็บอก อ่า คือมาที่นี่จะหนาวหน่อยนะ อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยว มาเดือน เจ็ด ใช่ไหม ก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มนะ แล้วก็อ่า
อืม
เหมือนแบบ ก็เหมือน อ่า เขาอาจจะส่ง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ส่งวิดีโอหรืออะไรมาให้เราดูเกมนะว่าเป็นยังไง แล้วเขาก็เหมือนแบบงานของเขาก็คือจะช่วยให้ผมเล่นตำแหน่งไหน ให้แบบดึงศักยภาพของผมอะออกมาให้มากที่สุด เขาบอกว่าเอาใจช่วยก็สู้ ๆ นะ คัมบาเตะ
อืม ครับผม แล้วเพื่อนร่วมทีมได้มีโอกาสเจอกันบ้างไหม?
ก็เจอครับ เจอทุกคนคือ
อา
อยู่อยู่ในนั้นน่ะ คือทุกคนก็เหมือนแบบเป็นนักเตะใหม่ก็
อา
แนะนำตัวอะไร ก็ตื่นเต้นกันนะ ก็มี ก็มีเยาวชน แล้วก็มีคนที่เคยเจอผมตอน ยู เก้า ปี เมื่อ
เฮ้ยจริงเหรอ?
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
ครับเป็นนักเตะ
ตอนที่เสมอญี่ปุ่น ศูนย์ศูนย์ ครับ ก็มีเจออยู่คนหนึ่งอะไร
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจำผมได้ แล้วก็เจอกันตอนนั้น อะไรเงี้ย
อ้าว
แล้วก็ได้เจอกับ เอ่อ อะไรนะ นาริโมโตะอะ
อา
แล้วก็เจอกับ เอ่อ จินจิ โอโนะ
อา
คือแบบเขานิสัยดีมากฮะ คือทั้งทีมนิสัยดีมาก ไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชทีมงานหรือเขาแบบ คือเหมือนเขาสนใจเรามาก แล้วก็ take care เราดีมากเลยคือแบบรู้สึกตื้นตันใจฮะ
อืม
รู้สึก
ครับ
เป็นเกียรติมาก คือเขาไม่ว่าใครจะเป็น เหมือนแบบใครจะมาเป็นซุปตาร์อะไรเงี้ยเขาก็ประชุมว่า คือใครก็เคยเล่นเจลีกหรือว่าเคยเก่งที่ไหนมาอะไรเงี้ย
พรีเมียร์ลีกอืม
ใช่ ก็ทุกคนจะต้องสามัคคีกันนะ ทีมนี้เน้นความสามัคคีนะ อะไรเงี้ยแล้วก็พวกเราฤดูกาลนี้อาจจะยากหน่อย
อืม
แต่คือมันเป็นงานยากแต่คือเราต้องพยายาม เหมือนแบบมันเป็นความท้าทายใหม่ของทีมเราอะไรเงี้ย
ครับแล้วได้เห็นรูปเจไปยืนดูเขาซ้อมกลางหิมะฮะ
ครับ ก็
เรายังซ้อมไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ย้ายมาร้อยเปอร์เซ็นต์
อา ใช่ ผมก็บอกเขา อ่า ก็ได้คุยกับประธานเขา ประธานเขาบอก "ทำไมไม่ซ้อมล่ะ" อะไร ผมก็บอกว่า เอ่อ ผมยัง ซ ไม่สามารถซ้อมได้หรอกครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้มา ยังไม่ได้มาแบบอยู่ที่นี่เต็มตัว อะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อืม
"อย่าคิดมากเกินไป" อะไรเงี้ยครับ ก็มีล่ามแปลให้
อืม
ผมก็แบบขอดูแบบเขาทำอะไรก่อนดีกว่า เขาก็เหมือนแบบทำ Core Strength พวกบอดีเวตอยู่ในห้องปุ๊บ
อืม อืม
อบอุ่นร่างกาย แล้วก็ไปวิ่งรอบสนามแบบ สามสิบ นาที อะไรเงี้ย
ครับ
คือเขายังไม่ได้ซ้อม เพราะว่าก็เพิ่งวันแรกเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ความจริงอะหิมะมันก็ข้างๆอาจจะเต็มสนาม แต่คือในสนามเขาความจริงเขามีฮีตเตอร์ถ้าเขาจะซ้อมอะไรเงี้ย
โอเค
แต่คือชุดเขาก็มีให้ใส่ แต่คือมันก็หนาว ทุกคนก็หนาวครับ คือไม่ว่าจะเป็นบราซิล ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกว่า สมุย หนาวมาก
ครับแต่คิดว่ามันไหนๆมาถึงนี่แล้วไอ้เรื่องหนามน่าจะเป็นปัจจัยเล็กน้อยสำหรับเจเนาะ
มัน มันก็คือผมว่ามันอาจจะเป็นความเคยชินที่เราเจอกับมันทุกวันนะ
อา
มันก็ปกติอะไรเงี้ย แต่คือเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะไรเงี้ย
ครับผมอ่าโอเค thank you ครับวันนี้อีเวนต์เยอะเลย
ครับ ก็ค่อนข้างเพลียนิดหน่อยเพราะว่าตีห้าต้องตื่นไปส่งครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยก็แล้วก็แปดโมงก็ต้องไปคลับเฮาส์ไปดูเขาซ้อมก็
<chuckles> อา ครับ
แล้วมาแถลงข่าวก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดหน่อยครับ แต่ก็โอเคครับ คือเป็นโอกาสดีในชีวิตครับผม
โอเค thank you ครับเจครับ
ありがとうございます。เย้。